สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นค่ะ อยู่ในทุ่งนานะคะ <laughs> อยู่ในทุ่งนานะคะ เดี๋ยวตอนนี้บัวฟองกับน้องเหมย จะพาไปขุดดิน ไปขุดดินค่ะ แล้วก็จะไปเก็บผลไม้
อ่า
เพราะว่าช่วงนี้อ่ะมันจะเป็นเดือน 5ของทางนี้นะคะ จะมีแบบลมมาแบบเนี้ย ทั้งเดือน นะคะ แล้วก็ ผลไม้ที่มันมีในเดือนนี้ปีละ1ครั้งนั่นเอง ผลไม้นี่หากินยากมากเลยนะคะบัวฟองเคยให้ดูครั้งหนึ่งหรือเปล่า พี่ๆก็บอกว่า ไม่รู้จักหรือว่ามันอาจจะคล้ายๆลูกอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้คือแบบลมมาแบบนี้เราก็คิดถึงผลไม้ชนิดนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือช่วงนี้มันมีแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเอาจะไปเก็บนะคะ เราจะมาเก็บดินก่อน <laughs> เก็บดินไปทำอะไร ใส่คำแก้ว แม่นล่ะ มาเดี๋ยว ตอนนี้เราจะเก็บดินไป ไป ปั้นรูปปั้น
ปั้น อ่า
เช่นแบบคนวัวควายไก่เป็ดโอ้อะไรจะเก่งขนาดนั้น
แบบว่าสัตว์ทุกชนิด
สัตว์ทุกชนิดแล้วก็คนด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
แค่คิดก็อยากเห็นแล้วสิเนาะว่าจะปั้นออกมาแบบสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้อยู่กัน ดูสิบรรยากาศแบบดีมากเลยอ่ะบรรยากาศแบบลมพิ้วๆอ่ะ
ดีใช่
ซ้ายคำแก้ว
นี่บรรยากาศ
เก็บไงล่ะ เราจะช่วยก่อน ตอนนี้ดินก็คือต้องเอาดินเปียกๆแบบนี้เราจะปั้นง่ายนี่เอง นู้นนี่นู้นตีนี้อ่ะสวยโอเคเนี่ย
มีใช้ก็มีใช้เหมือนกัน
ไม่มามีนะ
เอาถึงใช้ขุดเอา เอาถึง
นี่มันต้องเอาดินอย่างนี้
แบบนี้
เออมีใช้มึงนะ
ไม่มีมั่ง เป็นดินทรายอ่ะ
จ้ะ
อ้าวทำไมแบบเปิดประกาศแต่รู้หนอไม่พูดแต่นั้นหนอ
มันจะเอาแต่มาแล้วรู้ประกาศนี่เลย
เออ
รู้ประกาศนั่น
เรารู้ก่อนใคร <laughs>
เพราะว่า
ร้านบอกเขาไปเลย
<laughs>
นี่ได้แล้ว ดินแบบนี้ก็พอได้นะ ปั้นได้แล้ว ในสวนเขาก็หนออันหมากกันนั่นนะ
ฮะ
ในสวนเขาหรือว่าตีอัน นั่นนะ
ในสวนก็พูดเลย
ในสวนนะ
เอาจำขาใกล้นี่ได้ไอ้ขาบุขาใกล้ ก็จุดโป๊ะเชะ
เป็นขี้ มันก็ลบที่หันล่ะ
แล้วก็ กระมกเต่าแล้วก็ปันเนี่ย มันจะ
มันดี เออนี่เป็นไซอ่ะ
ใช่เราใช่เนี่ยนะ
เดีย
ดีนะอันนี้เอา นี่เอากับนั่นก็ได้กับอีก็ได้ก็ เอาไหน
ดินกับทรายไม่เหมือนกัน
โกเขาที่เอาที่อัน อิ่มเฮินเขาก็ที่ปันอย่า
ปันไปสองคนเออ คนอันสองคู่กันนะ
หืม คิดอะไรทำอะไรเรียกทำไม
เปาะสองคนก็เปาะ
ไข่เหี้ยหรอ ดมดิน
ดมดินจีกะ
<laughs> เดี๋ยวเป็นอะไร
ทดสอบดูว่าดินปลอดภัยไหม
ไงเอาจีก็ได้
เออเฮ้ยดีเด้
มา
อันนี้คือวัยรุ่นดมดินนะ
อ่ะ เนี่ยดีดีดี
ยิบน้ำไปกันไหน
โอ้ใจคำเกี่ยวโอ้
ตกใจทุกคนหมด
ลูกสลัดสัตว์ที่แบบมันประหลาด เบอร์รอไหม
จะไปยังไงนี่ ตัวแม่เดี๋ยวเราจะกระโดดไปนะแป๊บนึงไหม
ไปช่วย ไปเก็บกันถึงเวลาละ รักที่สุดในโลกเลย
มาเอาไงเบื่อ ไก่ในสวนพ่อ
ใช่แล้วโอ้ยทางดีๆก็มี
แต่จะให้น้องเหมยกินดู
อ่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะมีไหมก่อน ถ้าไม่มีน้องเหมยก็ไม่ได้ลองอ่ะ
ใช่ คาใจเลยนะเนี่ย
ตอนเด็กๆก็จะ น้ำแบบ น้ำสายเนี่ยมันจะมีแม่น้ำตรงนี้นะเล็กๆแต่ว่า ตอนนั้นนะมันก็จะเป็นสมัยแบบ ทรงเด็กๆนะก็ มาเล่นน้ำอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆมาอาบน้ำอะไรเงี้ย ตรงนี้เลย
อาบน้ำด้วยเหรอ
แต่ตอนนี้ อาบน้ำใช่ น้ำมันใสมากกินได้เลยอ่ะ
อืม
โอ้โหถ้ามาตรงนี้มันก็คิดถึงตอนเด็กๆมาก เพราะเห็นภาพตอนเด็กๆแบบมานั่งมานอนมาอะไรกินกินเกิดเกิด <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีละเพื่อนเพื่อนที่จะมาด้วยก็ไม่มีละ ใบมันจะเป็นสีแดงๆ ไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่า เฮ้ยแต่กลิ่นมันหอมนะ กลิ่นหอมขึ้นเนี่ยดูจมูกอันนี้ นี่ไงเหมย
อ๋อ <laughs> คิดว่ามะพร้าวใหญ่ๆก็ว่าทำไมพอมองแต่ข้างล่างจริงๆก็หา
หอมมาก
ลูกอันนี้เองนะ
นี่มันหอมมาก ไม่แต่ลูกเล็กมากเลย
ไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวนะ นี่ไงใบมันอะ ใบเป็นแบบนี้มีสีแดงด้วยเห็นไหม
เห็น
เนี่ยลูกมันยังไม่หล่น
อุ้ยสีแดงสดมากเลย
ลูกมันยังไม่หล่นอ่ะ น้องเหมยลองสัมผัสดู
อ่าอันนี้เขาเอาแค่ดมเหรอ
สัมผัสกลิ่น
อ๋อแค่ดมอ่ะ
แค่ดม
โอ้
กลิ่นหอมไหม
หอมเหมือนดอกไม้เลยเนาะ หอมแบบนี้เลย
หอมอะหอมแบบมันๆอะหอมอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้ชิมดูบีบแล้วบีบได้ก่อน
อ่า
บีบคือมันแตกอะ
อืมแตกละ
แตกแล้ว ไหนลองพี่ลองชิมกันเม็ดจะเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้คิดว่าเป็นมะพร้าวที่เราต้องมา
เนี่ยเขาเรียกมะพร้าวนกเพราะว่ามันหอมแล้วก็
ใช่
นกชอบกินแต่ฉันชิมก่อน
หอมมากเลย อืมเฮ้ยหอมเหมือน
ไม่ค่อยหวานแต่ว่าตอนนี้มันจะมันลองกัดดู กัดแค่เปลือกนะ <laughs> เก็บข้างนอก
อ๋อ
กัด <laughs> กัดแค่เปลือกนะ <laughs> กินแค่เปลือก
กินกินข้างในอันนี้นะ
ไม่ใช่
หอมเหมือนอะไรเลย
ลูกนี้ผัด ยังไม่ได้
หอมเหมือนละมุด
ใช่
หอมเหมือนละมุดเลย
แบบนั้นเลยรสชาติก็ คล้ายๆแบบนั้นแต่ลูกนี้ผัดแป๊บนึง ยังไม่ค่อยอร่อย แต่ความมันหอม
อ๋อ อ๋อรสชาติแบบนี้
นู้ลูกนั้นอะลองไปดู
อ๋อ
<laughs> ถอดกันแล้วกัน
อืม
นี่ไง ลูกนั้นน่ะ
นี่ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้เขากินไม่ได้นกกัดละ
อืม
ยังไม่ค่อยสุกดีเลยอ่ะ ไม่ค่อย ยังไม่ถึงช่วงมั้ง ไม่ค่อยสุกดีเลย มันต้องแบบสุกกว่านี้ถึงจะอร่อยหวานหวานหวานมันมัน
อันนี้ก็มันแล้วนะ
อันนี้มันอย่างเดียวนำแต่
แต่ว่า ฝาดนิดนึง
ผาดฝาดนิดนึง แต่ว่าถ้ามันสุกนะมันจะไม่ฝาดเลยมันจะหวาน มันหวาน ลูกเหมือนมะกอกอันนั้นอะมะกอกจุกอะ
เออ
ที่เขาใส่ส้มตำอะ บรรยากาศดี อันนี้แบบดูแบบมันจะแบบ
อืม
ดูมีเนื้อเยอะแล้วก็ลูกใหญ่ด้วย
ตอนแรกคิดว่ากินอันแดงๆข้างใน
อันนี้ยังไม่หวานแต่ว่ามันไม่ฝาด
อ๋อ อันนี้ฝาดพอเถอะ
อร่อยอ่ะ ใครเคยกินบ้างนั่นต้น เนี่ยลูกอ่ะเป็นพวงเลย
โอ้ยนี่ไง เหมือนมะกอก กลิ่นแบบละมุด
เดี๋ยวจะฝากดู
โอ้ไม่โดน
โอ้ไม่โดน
เมื่อก่อน
สวยมากเลย
นี่ไม่เคยโยนนะเพราะว่าเราจะรอตอนที่แบบว่าลมมาแรงๆแล้วก็มาเก็บเอาที่ข้างล่างเอาเพราะว่ามันไม่ต้นมันรู้สึกว่าสูงกว่านี้หรือว่าเราสูงขึ้น <laughs> โอ้ยไม่ได้เลยแป๊บนึง
ไปอยู่ไกล
โอ้ย ไม่ใช่ปะมือแม่นมากเลยอะ
ๆ <laughs> โหไม้
อ้าวไม่หาย
เนี่ยฮะนี่นี่
เอานี้ดีกว่า นี่ดีกว่า โอ้ย
โอ้ อุ้ยตกแล้ว
โอ้ อันที่มันไม่โดนก็เพราะว่า มันไม่สุก มันไม่สุก โอ้
อุ้ย
ตกใจ
ไปวะ
วิ่งสิ
วิ่งสิ นะใกล้อยู่
วิ่ง ไม่เราเป็นผู้หญิงด้วยไงไม่อยากแบบไม่อยากแบบ ไป พูดด้วยอะไรเงี้ย <laughs> มันไกลคนนิดนึง <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งมันตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านกวางแหละแต่ว่าอันนี้มันเดินข้ามอันไป
ใช่
ถนนนู่นอ่ะก็เลย
ใช่ มันไกล
วิ่งซีรออะไร ไม่คุ้นหน้าเลย
ตอนแรกคิดว่ารู้จักพี่พองอุตส่าห์ถามพี่พองว่าใครวิ่งสีก็วิ่งสี
ไม่หรอกมันตกใจอ่ะมันก็อยู่ที่เงียบๆแล้วก็แบบตอนที่เราจะไปเราก็ระแวงอยู่แล้วไงระแวงกลัวอะไรเงี้ยเพราะมันไกล แล้วพอแบบ ออกมาแห่มันวิ่งสิรออะไร
ใช่เขาไม่ทักนะเขาแห่
โอเค ไปละ ไปกินแล้วรสชาติเป็นไงจับอยู่เหรอ
จับอยู่
เป็นไงอ่ะอันนี้สุกนะ
อันนี้ก็จะหวานหวานมันๆเลย
ลองชิมดู เหรอ
ใช่แต่ว่า ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้กินอันนั้นมันฝาดมันก็เลยติดลิ้น
เราชิมดู
ลองชิมอีกนะว่า
เป็นไงอร่อยไหม
หวานหวาน
มัน
กลิ่นคือละมุดเลยมันมาก
มัน
มันมากเลย
ถ้าคนที่แบบว่ามีโรคประจำตัวเช่นแบบ เวียนหัวง่ายอะไรเงี้ยกินไม่ได้
เออ
มันไงเนี่ยอร่อย
ไม่ใช่มันมากหวานด้วยอันนี้
ค่ะ EP นี้ก็ตกใจค่ะวิ่ง
หวานด้วย
<laughs> เจอกันใหม่ EP หน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้สาวๆด้วยค่ะ